การเทรดเก็งกำไรระยะสั้นผลลัพธ์มันหอมหวานมากนะครับ มันทำกำไรได้ดีมาก แต่ว่าความเสี่ยงก็สูง วันนี้ชวนมาคุยกันครับ เทรดสั้นยังไงให้รอดกับช่อง PEDDY Trader ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeddyTrader นะครับ วันนี้ชวนมาคุยเน้นๆเทรดระยะสั้นยังไงให้รอด รอดก็คืออยู่รอดปลอดภัย สามารถทำกำไรได้แบบยั่งยืน สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริม อาชีพหลักได้ทำมาหากินได้ พูดกันง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ คือการที่หลายๆคนนะครับเลือกเข้ามาเทรดสั้นเนี่ยเหตุผลอาจจะคล้ายๆกับผมก็ได้นะครับ ตรงที่ว่ามันทำกำไรได้ดี มันใช้เวลาสั้นๆ สามารถเติบโตได้ง่าย เติบโตได้เร็ว เรามีเวลาแค่วันละ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เราก็สามารถเทรดได้ สามารถทำกำไรได้ อันนี้คือด้านที่มันสวยงามใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งครับ การที่เราเทรดสั้นเนี่ย เรามีเวลาน้อยใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องซื้อขายขายเนี่ยค่อนข้างจะบ่อย ค่อนข้างจะถี่กว่าคนที่เทรดแบบอื่น แล้วพอเราตัดสินใจบ่อยครับ ก็มีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย อันนี้คือด้านที่มือใหม่ควรจะต้องรู้ไว้ว่ามันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น มันยังมีความเสี่ยงอยู่เต็มไปหมดเลย ยิ่งเราตัดสินใจบ่อยแค่ไหน ก็ยิ่งพลาดได้ง่ายแค่นั้น คือในการเทรด10 ครั้งครับ น่าจะมีคนถูกทั้ง 10 ครั้งเนี่ยน้อยมาก หรือแทบเป็นไปไม่ได้เลย ผมคิดว่าเทรดถูกต้องหมายถึงได้กำไรเกิน 7 ครั้ง อันนี้คือเก่งละ วันนี้ก็เลยมีหลักการที่อาจจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถอยู่รอดทำเป็นอาชีพได้ ข้อแรกครับ มีวินัยในการเทรดกำหนด stop loss ทุกครั้งเพื่อลดความเสี่ยง สมมตินะครับว่าเราเข้าซื้อ ตรงนี้ก็ได้ จุดสวยๆเลย เข้าซื้อ การที่เราเข้าซื้อมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นทุกครั้ง เราก็ต้องวาง stop loss ตลอด เช่นนะกำหนดไว้ที่ low นี้ ถ้าหุ้นขึ้นไป ก็แล้วไปยก trailing ตาม แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีการซื้อปุ๊บ แล้วราคามีการย้อนลงมา ตรงนี้เราก็ต้องตัดขาดทุนเพื่อลดความเสี่ยง เสียน้อยดีกว่าเสียมาก และการเสียน้อยนี้เป็นการเสียที่เราสามารถยอมรับได้ เพราะเราวางแผนไว้แล้ว ขอยกตัวอย่างนะ ขอซูมเข้าไปอีกนิดนึงดีกว่า อย่างเช่นจุดเดิมนะครับ สมมุติว่าเรามีการเข้าซื้อบริเวณตรงนี้ เรามีการเข้าซื้อ เราต้องคำนวณก่อนใช่ไหมครับว่าถ้าราคาไม่ไป ราคามีการย้อนกลับลงมา เราจะยอมรับได้เท่าไหร่ สมมุติว่าตรงนี้นะขีดเส้นแล้วกัน ขอคิดเป็นเงินไทยง่ายๆนะ เราเสีย 100 บาท เราคิดว่าเรายอมรับได้ไหม บางคนอาจจะมาก หรือบางคนอาจจะน้อยก็ได้ครับ ส่วนเป็นตรงนี้อาจจะสัก 200 บาท ส่วนสมมติคัทลอสด้านล่างสุดตรงนี้เลย อาจจะ 1,000 เหมือนเราก็ต้องถามตัวเองนะว่าเรายอมรับความเสี่ยงในครั้งนี้ได้เท่าไหร่ สมมุติว่าเรายอมรับได้แค่ 200 เราก็ไม่ควรตั้ง stop loss ด้านล่างนี้ไม่ควร เพราะว่าถ้ามันลงมา 1,000 เนี่ย มันจะเกินกว่าจิตใจเรายอมรับได้ เราก็ต้องคำนวณก่อนนะว่าจุด stop loss ตรงนี้เป็นจุดที่เรายอมรับได้ไหม ถ้าเราเสียเงิน 100 200 1,000 เนี่ย เรายอมรับได้ไหม ถ้าสมมติว่า 100 เนี่ย มันยังเยอะไปสำหรับเรา เราก็ stop loss ให้มันด้านบนขึ้นอีกนิดนึง หรือ ไม่เล่นไปเลย การไม่เล่นก็อาจจะไปเล่นจังหวะอื่นที่มีความเสี่ยงน้อยกว่านี้ หรือไม่ก็ลดจำนวนเงินต้นลง เพื่อจำกัดความเสี่ยงลงมาให้มันต่ำกว่า 100 บาท อะไรลักษณะประมาณนี้นะครับ คือผมบอกได้เลยนะว่าถ้าเรามี stop loss เนี่ย โอกาสที่เราจะอยู่รอดในตลาดมีสูงมาก เพราะถือว่าเราเนี่ยมีวินัยในการเทรด การแพ้การชนะได้กำไรขาดทุนเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องปกติในวงการการเทรด และการที่เราเสียเงินเล็กน้อยเนี่ยเพื่อรักษาเงินส่วนใหญ่ไว้ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ ข้อถัดมาครับที่ช่วยให้เราสามารถอยู่ในตลาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการเตรียมข้อมูลให้พร้อม อย่างเช่นอีก 1 ชั่วโมงข้างหน้า เรากำลังจะเข้าเทรด เราควรจะต้องเช็คก่อนนะครับว่าณปัจจุบันตรงนี้มันมีข้อมูลอะไรสำคัญที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ราคาปัจจุบันคือตรงนี้ แล้วผมเนี่ยอีก 1 ชั่วโมงจะมาเทรด ผมก็ต้องมาไล่เช็คอยู่ว่าเฮ้ยการที่กราฟตัวนี้มันขึ้นขนาดนี้ มันลงขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้น มันมีความผิดปกติที่มีนัยสำคัญหรือเปล่า หรือว่าเป็นการขึ้นลงของกราฟในเรื่องทั่วๆไป เหมือนเราก็ต้องไล่เช็คข่าว ไล่เช็คจากความสอดคล้องกับหุ้นตัวอื่น กับคู่เงินอื่น กับสินค้าอื่น ว่ามันมีความผิดปกติเหมือนกันไหม ที่อาจจะเชื่อมโยงมาถึงความสัมพันธ์ของสิ่งที่เรากำลังเทรดอยู่ คือถ้าเราเทรดระยะสั้นน่ะ ความผันผวนมันต้องเยอะใช่ไหมครับ เราถึงจะชอบ เราก็เลยต้องเลือกเล่นสินค้าที่มีความเสี่ยงเยอะหน่อย มีความผันผวน แต่ในความผันผวนนี้มันจะมีมากขึ้นคูณ2คูณ3เท่า ถ้ามันมีข่าวอะไรที่มันมีความสำคัญ หรือมีรายงานอะไรบางอย่างที่มันมีความสำคัญ ดังนั้นการเช็คข่าว การเตรียมข้อมูล ก็เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอ ข้อถัดมาครับ เข้าเทรดเมื่อมีสัญญาณที่ชัดเจนแล้วเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าเราจะซื้อนะครับ ตรงนี้ เราตอบตัวเองได้ไหมครับว่าเราซื้อเพราะอะไร แล้วถ้าเราซื้อตรงนี้มันมีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราเคยซื้อมา หรือเราไม่เคยจดบันทึกเลย หรือว่าการซื้อครั้งนี้จะสามารถทำซ้ำในอนาคตได้ไหม เพราะการที่เราจะอยู่รอดแล้วก็เติบโตไปในระยะยาวนะครับ เราต้องสามารถทำซ้ำในท่าเดิมๆได้ ก็คือว่าซื้อในจุดที่กราฟลักษณะประมาณนี้เรามีโอกาสชนะมาก เราซื้อมา 10 ครั้ง เรากำไรไป 8 ครั้ง เราก็เลยซื้อแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา เราก็จะเติบโตได้ แต่ถ้าเรามองจุดนี้ปุ๊บ ซื้อเพราะอะไรเนี่ย ไม่มั่นใจเลย เราจะได้กำไรหรือจะขาดทุนนึกไม่ออกเลย แบบนี้ก็แนะนำว่ายังไม่ควรซื้อ ควรจะต้องดูไปก่อน รอไปก่อน หรือว่ายกตัวอย่างจุดอื่น อย่างเช่นจุดตรงนี้ เราซื้อเพราะอะไร ถ้าเราตอบได้ มันมีการยิงขึ้นมา1ขา พักตัว ยิงขึ้น2ขา และมีการพักตัวออกข้าง เป็นการสะสมที่อาจจะวิ่งต่อไปได้ แบบนี้เราก็สามารถเข้าซื้อได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาในอดีตนะที่เอามาแชร์กัน หรืออย่างเช่นตรงนี้ครับ ราคามีการไหลลงมาทำ double bottom มีการดีดขึ้นไป จุดตรงนี้สมมุติว่าเราเข้าซื้อ เราก็สามารถทำซ้ำในอนาคตได้ เพราะว่านี่ไง pattern กราฟ double bottom มาแล้ว ราคามีการไหลลงมา อันนี้หัวที่ 1 อันนี้หัวที่ 2 มีโอกาสเด้งขึ้นไปด้านบนได้ แบบนี้ถ้าเราสามารถทำซ้ำในอนาคตได้ ก็เพิ่มโอกาสอยู่รอดในตลาดของเราได้ละ แล้วก็อย่างหนึ่งครับ การที่เราเทรดแบบมีแบบแผน เทรดแบบมีจุดเข้าที่มันชัดเจนเนี่ย มันจะช่วยเราหลีกเลี่ยงการเทรดที่ไม่จำเป็นออกไป อย่างนี้นะ ตรงนี้ buy dip ก็ซื้อ buy dip ตรงนี้ก็ซื้อ ตรงนี้ก็ซื้อ ถ้าเราซื้อทุกจุด ทุกจุด เนี่ย โอกาสที่เราจะเมาก็จะมีสูง เพราะว่าเทรดปุ๊บได้กำไรอยากได้อีก มา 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 ซื้อ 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 สมมติเทรดครั้งต่อไปขาดทุน เฮ้ยอยากได้คืน ก็เทรดอีก ซื้อ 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 ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมึนเมากับการเทรดได้ง่าย เขาเรียกว่ามันจะใช้อารมณ์เข้าเทรดเยอะ ขาดสติ ขาดระเบียบ ขาดแบบแผน ซึ่งรูปแบบกราฟของจุดซื้อและจุดขายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ ก็คือ break out ก็ซื้อ buy on dip ก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ย เป็นไม่ได้ แต่เราควรจะต้องตอบตัวเองได้นะว่า break out แบบไหนที่เราสนใจจะเข้าซื้อ buy on dip แบบไหนที่เราเคยซื้อแล้วมันได้กำไรหลายครั้ง รูปแบบกราฟหน้าตาแบบไหนที่เรานำมาใช้บ่อย แล้วก็ยังได้กำไรอยู่ ส่วนแบบไหนที่ซื้อเมื่อไหร่ก็โดน ซื้อเมื่อไหร่ก็โดนจับ cut loss พวกนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงไปก่อน สรุปก็คือว่าเทรดสั้นยังไงให้รอด อันแรกครับ มีวินัยในการเทรดกำหนดจุด stop loss ทุกครั้งเพื่อลดความเสี่ยง ยอมเสียน้อยดีกว่าเสียมากครับ ข้อที่2ครับ เตรียมข้อมูลให้พร้อม ติดตามข่าวสารและวิเคราะห์ตลาดอย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อที่3 เข้าเทรดเมื่อมีสัญญาณที่ชัดเจนเท่านั้น หลีกเลี่ยงการเทรดที่ไม่จำเป็น การเทรดสเปซสปะ หรือว่าการเทรดที่มันถี่เกินไป ทั้ง 3 ข้อหรือว่าหลาย ๆ อย่างที่ผมได้พูดไปเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังน่าจะต้องใช้อยู่อีก เพราะมันก็ทำให้เราสามารถอยู่รอดในตลาด สามารถทำเป็นอาชีพได้ ทั้งหมดนี้ลองนำไปปรับใช้ ติดขัดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่ามีเคล็ดลับอะไรอยากจะแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกัน ใครอยากใช้บัญชีทดลอง ลองดูใต้คลิปนี้ได้ คลิปวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ช่อง PeddyTrader ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ